กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ BI ใบเฟิร์นค่ะ วันนี้นะคะเฟิร์นจะพาพี่ๆทุกท่านนะคะ ไปดูบอนสีที่ลงหัวกันนะคะ ใครบอกว่าน้องเฟิร์นคะพี่ไม่รู้ว่าบอนสีต้องปลูกเท่าไหร่มันถึงจะลงหัว ปลูกกี่เดือนคะน้องเฟิร์น แล้วพี่จะรู้ได้ไงคะว่ามันลงหัวนะคะ คลิปนี้มีคำตอบนะคะ แต่ก่อนอื่นน้องเฟิร์นต้องขออนุญาตบอกพี่ๆทุกคนก่อนนะคะ ว่าบอนสีเฟิร์นเนี่ยใช้เวลาปลูกเนี่ย ไม่รู้ว่า <laughs> นานเท่าไหร่แล้วนะคะ มีทั้งแบเบาะเริ่มปลูกใหม่ๆเลย เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูหลายๆไซส์นะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของการปลูกมาตั้งแต่ต้นปี ก็คือเข้าเดือนที่ 6 ถึงเข้าเดือนที่ 8 นะคะสำหรับบอนสีที่น้องเฟิร์นจะถ่ายให้ดูดังต่อไปนี้นะคะ หรือใครที่ปลูกบอนสีไปพอถึงช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะ มีความเปลี่ยนแปลงของบอนสีก็คือจากที่ใบเยอะๆสวยๆ หายเหลือ2ใบเหลือ3ใบหรือบางคนไม่เจอใบเลย ตายหรือเปล่าน้องเฟิร์นไม่ตายค่ะ อาการนี้เขาเรียกลงหัวนะคะ ใครที่ไปเลือกซื้อบอนสี แล้วถามเขาว่า เคยผ่าหัวหรือยังคะ เขาตอบกลับมาว่ายังไม่เคยผ่าหัวเลยค่ะ แต่ไม่รู้ว่ามีหัวไหม วิธีการดูก็คือ 1 ใบไม่สวยนะคะ ใบจะกระปุดกระปิดนะคะ หรือว่าเหลือ2ใบ3ใบประมาณนี้ไม้พวกนั้นมีหัวแน่นอนนะคะ เพราะว่าเหตุผลที่บอกว่ามีหัวแน่นอน เพราะว่าไม้ที่เขาใบสวยๆเนี่ยเขาจะยังคงเลี้ยงใบเขาอยู่ ถ้าคุณลูกค้าหรือว่าพี่ๆท่านใดเนี่ยอยากจะเอาบอนสีมาหั่น คุณพี่เอาออกไว้นอกตู้เลย ไม่มีตู้อยู่แล้วค่ะน้องเฟิร์นยิ่งดีเลยค่ะนะคะ แกล้งเขาก็คือให้เขาลงหัวเฮ้ยเหมือนกำลังจะเข้าแล้งแล้วอากาศจะหนาวแล้วเจ้ามนุษย์ก็จะทิ้งใบทิ้งใบทิ้งใบสุดท้ายก็จะเหลือหัวกับ1ใบ หรือของน้องเฟิร์นแกล้งจนไม่เจอเขาเลยนะคะ ก็คือปล่อยไปเลยค่ะ ยาวไปเลยนะคะก็ จะลงหัวนั่นก็คือเหลือแต่กระถางเลยค่ะเฟิร์นค่อยจะไปเก็บเกี่ยวนะคะ นั่นก็คือประสบการณ์ตรงของเฟิร์นเองนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ค่ะเดี๋ยวเฟิร์นจะพาพี่ๆทุกท่านนะคะ ไปเก็บเกี่ยวผลผลิตของน้องเฟิร์นนะคะ เพราะว่าจริงๆเมื่อวานเฟิร์นเก็บไปแล้วแหละ เก็บไปแล้ววันนี้ก็ ยังเหลืออยู่เพราะว่าเมื่อวานเก็บไม่หมดนะคะ เดี๋ยวเรากลับกล้องหลังแล้วก็ไปชมกันเลยว่ามันจะอาการประมาณไหนนะคะ ว่าแล้วก็ก่อนที่เราจะไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องเฟิร์นด้วยนะคะ BI เฟิร์น NF Caladium กับกล้องหลังไปดูกันเลยค่ะ นี่ไง หนึ่งครั้ง นี่ตัวนี้ และนี่คือสภาพดำดินลงไปแล้วจ้า ไม่รู้ว่าจะเหลือบอนไหมอะนะทุกคน กระถางนี้ก่อนแล้วกันนะ เห็นปะ ว้า ทุกคน นี่ เป็นไง อลังการงานสร้างไหมล่ะ นี่นะ นี่คือจากสวยๆนะคะ ไม่รู้สายพันธุ์อะไรเหมือนกันอะจำไม่ได้ อันนี้ไม่รู้อะยังเหลืออยู่ไหม ฮึบ ฮึบ เฮ้ย เหมือนจะเจอนะ ทำทะละลำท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 ำ เป็นไงล่ะ ขุดต่อขุดต่อขุดต่อ อันนี้อะไรอ่ะ นี่ไม่น่าจะใช่บอนหรือเปล่า แห้งมาก จากที่เขาแบบสวยๆนะคะ อันนี้ก็กลายเป็นกระถาง ดินไปเรียบร้อยแล้วอึ๊บ นี้น่าจะไม่มีแล้วมั้ง เพราะว่าบางกระถางเราก็เคยงัดไปแล้วนะ <laughs> อ่ะ กระถางนี้กระถางนี้ กระถางนี้น่าจะมีนะคะ เฮ้ย โห อือหือ ดู เห็นไหม อลังการไหมทุกคน หัวนี่เลย หัวบอนนะคะ หัวบอนนะ ดูกระถางนี้แล้วกัน มีป้ายชื่อด้วย แต่ป้ายชื่อน่าจะเลือนไปแล้วนะคะ ก็น่าจะยัง หลงเหลือ หรือเปล่า มีไหมเนี่ย มีไหมเนี่ย หรือว่า หินดิน เดี๋ยวนะ ขอ หรือแบบนี้แม่ด่าแน่เลย มาทำอะไรมันเปื้อนแบบนี้ ไม่เปื้อนใส่เฮือนเฮ็ดหยัง ประมาณ <laughs> ไม่มีกระถางนี้ไม่มีนะ อ่ะ กระถางนี้ กระถางนี้ กระถางนี้ยังไม่ได้รื้อเนาะ สภาพ เนี่ย เจอแล้ว นี่คือหัวบอนนะคะ นี่คือสภาพลงหัวที่แท้จริงนะคะ สภาพลงหัวที่แท้ทรู มีหัวเดียวด้วย เดี๋ยวเอาให้มันเปื้อนๆบ้านไปก่อน ค่อยเก็บทีเดียวเนาะ ถามว่าเก็บคนเดียวเหรอ เก็บเองนะคะพี่เฟิร์น แม่กำลังจะมาเก็บ เราจะเอาเท่านี้ก่อน นี่คือหัวที่เราได้นะคะ เป็นไงล่ะ นี่คือฤดูการเก็บเกี่ยว เดี๋ยวเราจะเอาไปรวมกันว่าเราได้เท่าไหร่นะเจ้าวันนี้ไปกันเลยค่ะ
และนี่คือสภาพที่เฟิร์นเก็บมานะคะ
นี่ จำกระถางเมื่อกี้ได้หรือเปล่าเอ่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าหัวใหญ่หรือหัวเล็กนะคะ อันนี้คือทิ้งใบไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นี่ก็ลงหัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ควักเลยแล้วกันนะคะ ชึบ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะประมาณนี้ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ ตัวนี้น่าจะแพงนะคะสำหรับใครบอกว่าเอ้ยน้องเฟิร์นบอนสีมันต่างกันยังไง ถ้าบอนสีตัวไหนราคาสูงนั่นก็คือ1เขาขี้แพงหัวนะคะ2เขาก็จะมีอาการหั่นแล้วก็งอกช้านะคะ จะส่งผลให้เขาเนี่ยมีราคาที่สูง เพราะว่าทำการผลิต ตามความต้องการไม่ไหวนั่นเอง ตัวนี้ก็ น่าจะเล็กอยู่นะเนี่ยเฮ้ยมีหัวไหมเนี่ย มี ชึบ อุ้ยไม่มี มีอยู่นิดหน่อยนิดหน่อยกำลังลงหัวสังเกตอ่ะอย่างเงี้ยเขาเรียกหัวเนาะเล็กหน่อยนึงเล็กหน่อยนึง อันนี้ไม่เป็นไร พวกนี้แสดงว่าเป็นบอนที่ลงหัวแล้วพร้อมขาดน้ำนี่หนุมานนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการปลูกคืนไปก่อน แล้วก็เอาไปอบใส่ในตู้นะคะ ใบก็จะสวยดังเดิม อันนี้ถือว่าเล็กยังไม่หั่นนะคะ นี่ก็สำหรับกองบอนกองหัวบอนของเฟิร์นเอง มาตัวนี้ก็ยังเป็นอีกหนึ่งกระถาง ที่อยู่ข้างบ้านเมื่อกี้นะ จะเทลงไหนดี เดี๋ยวแม่จะว่าให้นะแม่จะว่าถ้าเป็นกระถางนี้แสดงว่าอายุเยอะแล้วนะก็จะเป็นบอนที่ มีอายุหน่อย นี่ ไงลงหัวเป็นที่เรียบร้อย อย่าถามนะคะสายพันธุ์อะไรคะน้องเฟิร์นถามมาได้หนูจะรู้ได้ไงพี่ก็ดูสภาพมันสินะคะไปเรียบร้อยต่อกันเลยต่อกันเลยกระถางไหนกระถางนี้เหรอ กระถางนี้ทำไมดูเล็กๆอ่ะ นี่คือกระถาง4 นิ้วจะเป็นไซส์เล็กหน่อยนะคะเราจะต้องลุ้นว่าบางทีหนูก็ไม่ได้ปลูกบอนนะลงในกระถางพวกเนี้ย ก็เก็บมาอุ๊ย นี่กระถาง4 นิ้วนะคะทุกคนกระถาง4 นิ้วนะคะ นี่คือควักลงไปแล้ว รู้สึกว่าเหมือนจะเจออะไรสักอย่าง ว้า นี่ใหญ่กว่านิ้วโป้งอีกอะดูดิ เป็นไงล่ะ นี่คือลงหัวของแท้นะจ๊ะ อย่างนี้แพงต้นนี้แพงแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าคือสายพันธุ์อะไรนะ ต่อ นี่กระถางนี้เนี่ยสภาพของไม้ลงหัวจากการแบบนี้ค่ะ ป่วยละโรคหรืออะไรอันนี้ น่าจะเป็นเทพพิทักษ์นะคะเป็นบอนกาบซึ่งตัวนี้สวยมาก นี่ก็ลงหัวหน่อยหนึ่งเหรอมีหัวอยู่นี่ไง เล็กน้อยเล็กน้อยแต่พอมันถึงฤดูเขาอาการเขาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ตัวนี้ก็ เด็ดออกเลย โหดูเล็บสิ เอ๊ะไม่ผ่านค่ะครู มาต้นต่อไปต้นนี้ นี่ก็น่าจะไม่โตนะคะ เพราะว่าดูจากไซส์กระถาง4 นิ้วอยู่เลยนะคะ แต่ว่าอาการนี้เราก็ต้องลองเช็คดูก่อน เผื่อเขาป่วยไหม เป็นอะไรหรออะไรอย่างเงี้ย มีอยู่ นี่หัวเท่านิ้วก้อยนะคะ เนี่ยบอนแพงอาการจะประมาณนี้ บอนแพงอาการจะประมาณนี้ เลี้ยงทั้งปีได้หัวเท่านี้ค่ะทุกท่าน ดังนั้นถ้าบอกอุ้ยบอนแพงจังเลยน้องเฟิร์นซื้อไปเถอะค่ะ บางต้นมันก็เนาะ อันนี้มีหัวไหมมันดูเล็กอะ ไม่น่าควักเลยเนี่ย อุ๊ย ดูนี้นะ นี่คือใบเท่านี้นะคะ ใบเท่านิ้วโป้นะคะ สภาพใบคือประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวทุกท่านดูหัวเขานะคะ แทมทะละแลมแทมเอาหัก <laughs> แทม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 นี่เลย ใหญ่มาก ตัวนี้หั่นได้เลยนะคะ ตัวนี้หั่นได้เลย เพราะว่าถ้าไม่หั่นส่วนใหญ่เขาก็จะถอดเขี้ยวแล้วก็ลงไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือจะไม่โตว่างั้นเถอะ หยุดโตไปแล้ว หมดฤดูกาลของเขาประมาณเนี้ย ไป แล้วเดี๋ยวเฟิร์นพาไปดูสำหรับไม้ที่สวย แล้วก็หลายคนบอกว่าเฮ้ยแล้วไม้สวยๆล่ะน้องเฟิร์น มันอาจจะมีหัวก็ได้นะคะ ใครบอกว่าเฮ้ยถ้าไม้สวยๆอาจจะมีหัวก็ได้เนี่ยเฟิร์นเถียงสุดใจขาดดิ้นเลยนะ <laughs> จะพามาดูต้นไหนดีอะจังหวัดสระแก้วนะไป จังหวัดสระแก้วตัวนี้จังหวัดสระแก้วตัวนี้นะก็สวยถือว่าสวยมาก เดี๋ยวเฟิร์นจะทำการเอานิ้วจิ้มลงไปดูนะ คือนี่ขุดหัวเพื่อถ่ายคลิปเลยเนี่ยทุกท่าน ขุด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 จิ้ม ชึบ อ่ะโอเค นี่ ไม่รู้เห็นไหม ที่เฟิร์นจิ้มลงไปเนี่ย หัวเขาอยู่แค่นี้เองค่ะ เนี่ยสุดรากแค่เนี้ย ก็จะประมาณนี้ค่ะ ประมาณนิ้วชี้เนี่ย ทั้งที่ต้นใหญ่แบบนี้เลยนะ เนี่ย ใหญ่ๆแบบเนี้ย สวยๆอย่างเงี้ย หัวประมาณนิ้วชี้ทุกท่าน นิ้วชี้นะทุกคน ดังนั้นนะคะ ไม้สวยๆแบบนี้ห้ามหั่นค่ะนะคะ สวยๆแบบนี้ห้ามหั่น ปล่อยเขาลงหัวก่อนนะคะ <laughs> ดังนั้นตัวนี้เก็บคืน เก็บคืน ปะเดี๋ยวเราจะไปล้างหัวกันเถอะว่าเราได้มานะคะ เยอะเท่าไหร่
เดี๋ยวเราจะล้างหัวกันนะคะ หลังจากที่เราก็เก็บเกี่ยวกันมาค่อนข้างจะเยอะแล้วนะคะ ก็นี่เลย ลงเลยทำความสะอาดซะก่อนนะคะ ใหญ่ๆทั้งนั้น นี่ก็ยังเหลืออีก ต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันนี่เลย และนี่คือผลงานที่เราได้นะคะทุกคน สภาพก็จะประมาณนี้ ล้าง ล้างนะคะ แล้วก็นี่เลยไอ้ตัวที่เราควักขึ้นมาเมื่อกี้นะคะหัวก็ค่อนข้างจะใหญ่ตัวนี้ก็หั่นได้เลยค่ะ หั่นได้เลยนะใครใคร่หั่นก็หั่นใครอยากปลูกก็ปลูกเลยจ้านะคะใครอยากปลูกก็ปลูกไปเลยนะคะตัวนี้ก็จะเป็นบอนสีของชะนีใบเฟิร์นเองซึ่งอย่าถามว่าเขาคือใครเมื่อในอดีตนะคะ <laughs> ให้สิไปฮู้นะคะ ก็อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงฤดูการลงหัวนะคะใครที่มีบอนสีบอกว่าเหลือใบเดียวอย่าเทกระถางทิ้งนะจ๊ะสามารถค้นหานะคะเพื่อนๆพี่ๆบอนสีที่อยู่ในกระถางได้และนี่คือหัวที่เราเก็บเกี่ยวมาได้ในวันนี้นะคะใครที่ติดตามชมน้องเฟิร์นอยู่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดคอมเมนต์ให้เฟิร์นด้วยนะคะหลังจากกระบวนการนี้เราก็จะทิ้งไว้ประมาณ 2-3 วันนะคะเพราะขี้เกียจนั่นเองค่ะแล้วเราก็จะเข้าสู่กระบวนการหั่นหรือว่าขยายพันธุ์โดยการหั่นนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ใบเฟิร์นขออนุญาตลาไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะดูเล็บสิยังไม่ดีขึ้นเลย <laughs>